ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ทุกคนเนาะ ມື້ນີ້ລົມແຮງໆເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຫາກະກົ່ນມັນແລ້ວຢູ່ສວນໃຕ້ເນາະ ເຮົາກໍເລີຍມາກົ່ນຢູ່ສວນຕົວນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ສວນທີ່ເຮົາປູກໝາກແຕງອີ່ຫຍັງໝາກອຶໃສ່ນັ້ນເນາະ. ດຽວມາເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງວ່າມັນຫົວໃຫຍ່ສ່ຳໃດສວນຕົວນີ້ນະ. ໄກ່ງົວ ໄກ່ແລ້ວກໍແບ້ເຂົ້າມາເຮັດໝຸ່ນເບິດເລີຍ. ຈັກຊິໄດ້ສ່ຳໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ລົມແຮງອີ່ຫຼີໃນມື້ນີ້ນະ ກັບມາລົມໜາວອີກແລ້ວເນາະ. ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຫົວມັນນີ້ນະ ມີຫົວໃຫຍ່ຫົວນ້ອຍເນາະ ປົນກັນ. ຍຸງປານຜີສັງນີ້ <laughs> ມັນງາມເລີຍ ມັນກໍເລີຍລົງ. ໂອ້ ລຳໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເດ້ທາງພຸ້ນນະ. ວາງມາດຶງດູຕົວນີ້ນະ ວາງ ມາໃຫຍ່ໆນີ້ຊິເບິ່ງ ລຳໃຫຍ່ໆນີ້ຊິຫົວໃຫຍ່ສ່ຳໃດ ລອງເບິ່ງດູ. ບໍ່ຢາກຕີງເນາະ. ທີ່ແທ້ລະກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ ແຕ່ວ່າມັນອັນນັ້ນ ມັນຫັກບໍ່ຫະ? ໂອ້ ຢ່າເອົາອອກ ຂຸດ ປາກ່ອນ ໃຫຍ່ກວ່າແຂນເຈົ້າອີກ. ລຳໃຫຍ່ ຫົວໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເນາະຕົວນີ້ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດ ຫາກມັນຫົກພີ່ນ້ອງ ຂົນຍາກ. ອັນນີ້ຫຍ້າໄມ້ດອກ ຫຍ້າໄມ້ຕາຍກໍຫັກລົງມາທັບອີກ ໝຸນຈົນເບິດ. ໄກ່ກໍເຂົ້າມາເຈາະເຮັດລຳຫັກຕະພຶດຕະພືເນາະແຟນ ຕະພືຕະພຶດຕະພຶດຕະພື. ນີ້ທາງນີ້ ທາງນີ້ ທາງນີ້. ທາງນັ້ນຄືບໍ່ເຫັນວ່າ ລຳຫັກລົງເບິດອະແມ່ ພຸ້ນນະ. ນີ້ ກ່ນມັນນະ ໃຫຍ່. ອີຫຍັງກິນມັນປວກ ໄກ່ເຈາະນັ້ນນະ ປວກກໍກິນ. ເອີ ຂຸດຕົວນັ້ນນຳ ມັນຂາດ. ລົມແຮງອີ່ຫຼີເນາະ. ໃຄແຕ່ວ່າມັນກົ່ນບໍ່ຍາກປານໃດພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນຫົວຍາວ ມັນເລີຍບໍ່ໄດ້ຂາດ. ເຮັດເປັນຄວາຍຫຍັງແມ່? ຄວາຍຕູນ ເຮັດເປັນຄວາຍຕູນເອົາ ແລ້ວມັນກໍກົ່ນງ່າຍແດ່ເນາະ. ນີ້ເຮົາກົ່ນມາແຕ່ພຸ້ນ ອອກມາພຸ້ນ ຊິແລ້ວແລ້ວເນາະ ຖ້າພັກບາດດຽວ ຍັງແຕ່ສວນຕົວນັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ก็บ่หลายดอกตัวนั้นกะ ก่นแล้วก็ขนไปพู้นเลย ไปปานไว้ ปานอยู่นาใต้เนาะ ไว้อยู่นี่มันบ่ย่างไกลเด้พี่น้อง <laughs> อีแม่ดึง นี่ค่ะ มาเบิ่งเด้อพู้น เหง้าใหญ่ๆ นี่เด้ ยาวอีหลีเนาะแม่เนาะตัวนี้ ยาวหากว่าดอกหนาๆ น้อย นี่แม่ นี่แม่ เหง้าใหญ่ๆ ลองเบิ่งดูแม่
มัน
ขาดแท้ ลมนี่โตถึก นั่นเด้นะ มันบ่ได้ลามไปใหญ่ปานนั้นเด้ นี่เนาะ ประมาณนี้เนาะ ค่ะ เบิ่งตัวนี้
งาม
มีแต่หนาม หนามมันหัก หน้าไม้หักลง กกกอกว่านี่ ดึงลง โอ้ สัตว์เด้อ <laughs> หัวบ่หลายปานใด
<laughs>
เป็นตายนำก็หลายคู่เนาะแม่เนาะ มันบ่เป็นน่ะเนาะ ดึงแล้วแม่ บ่ต้องขุดแม่ มันดินอ่อน
ดึงมันก็บ่ขึ้นเลย มันสิหนักกล้ามเด้ มันดึงอยู่
โอ้ ให้ดึงโลด พี้ พี้ ทางฟังทางพี้แม่ ทางหัวตัวพี้ ก่อนเลย
โอ้ย
หักซะเต็มเนาะแม่ หัวบ่หลายแต่ว่าใหญ่เนาะ
เอ๊ะ สี่หัว ห้าหัว
มันห่างกันแบบยาวอีหลี โอ้ย ยังน้อยเดียวสิแล้วแล้วนะพี่น้อง ก็สิพักผ่อนกินข้าวแล้วก็แลงมาเฮาก็จั่งขน บ่ มันอันนั้นใส่ฮากไม้ให้ หักไปแล้วค่ะ เออ ปลายมันน้อยๆ หนึ่งเนาะ
แต่มันก็ออกปลายสิใหญ่อยู่
มาลุ้นหัวนี้อีกบ่ <laughs> ถ้าลำนี่ใหญ่นะ เออ คือว่ามันสิใหญ่อยู่แม่ นี่บ่ใหญ่ปานใด๋ หาเบิ่งนี่ โอ้ งามสิได้นะเลย ขาดได้แม่ เออ ดี เด้น่ะ ดึงเอาเลยได้น่ะ อันนี้มันนั่นแล้ว หัวตัวใดขาด ปลายตัวนี้ น้อยๆ นี้
มันมีขาด มันมีซับ มันโลด
ก็ได้แม่เงาใหญ่
ไม่ได้ดึงอันปวดแอว
เงาใหญ่เบิดแล้วเนาะวันนี้
ตัวนี้บ่ได้ดึงขาดก่อนเลย
โลกเองอีก <laughs> แต่พอแล้วไก่จะกินได้มันตื้น
หัวขาดไปบ่
เฮาสิคนไปไว้อยู่สวนใต้เนาะพี่น้อง วันนี้คนไปไว้ปั่นอยู่หวังเดียวเนาะ มันจังบ่มีไก่กินมันวน แม่นี่นะ มันเฮ็ดเป็นกล้วยตูนแล้วมันอันนั้นนะพี่น้อง มันก็บ่ได้หักหลาย แล้วก็คนก้นก็ง่ายพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ขาซ้ำง่ายขึ้นง่ายขึ้นโลด ก็เลยแล้วไวเนาะ ประมาณสองรถเนาะ คือสิเบิดสองรถนี่ นี่หัวนี่บักใหญ่นะพี่น้องเอ้ย คันแม่นนี่ ได้แต่สามนี่ก็คือสิดีดี โอ้ หัวบักใหญ่นี่ หัวใหญ่แต่ว่าบ่ยาว มันตายนำกะหลายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิคนขึ้นรถไว้พุ่นเนาะ คนพอดีแล้วเลยเนาะมื้อนี้ มีแต่ถ่าปั่นอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าพยายามตากเฮาก็บ่ได้หลาย ของบ่ปลดอันน่ะออก ก้นถ่ายมันนะ สิเก็บอันหน่อยมันด้วย สิเก็บอันหน่อยมันด้วย บ่อยากย่อนัก โอ้ สอง โอ้ หลายหัวดูเด้อ
มันหัวใหญ่ มันหัวใหญ่พี่น้องนี่
จักเงา
สามเงา
ใหญ่กว่าฮอดขาอีแม่พุ่นเนาะ
โอ้ย
เบิ่ง
บ่โทษดอก
บ่โทษหยัง กูว่าอีกเด้อนี่นะ หัวบักใหญ่นี่ นี่ ต้นนี้ขาเจ้าสามบ่นี่ <laughs> สิบอก
นี่ สามมันแหละ โอ้ย
สามแม่
สาม
โอ้ อ๋อ ต้นนี้ให้กะใหญ่พี่น้อง สองเงา สามเงา คนมาแต่หน้าเนื้อเนาะตัวนี้
สวนใหม่ แต่มันบ่หลาย
มันดินงามกว่าตัวนี้เลย คนมาแล้วก็มาพันอันนี้ออกอีกเนาะ แล้วก็ยังแต่ปั่นเนาะพี่น้อง ตากมือเนาะก็หื้ออีก หื้ออีก ทุ่มตากก่อนเนาะ
หัวมันบ่ใหญ่
หัวมันบ่ใหญ่
ມັນບໍ່ໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າມັນບໍ່ໃຫຍ່ ແມ່ວ່າມັນບໍ່ໃຫຍ່ປີນີ້
ໂອ້ຍ
ເດີ.
ບໍ່ໃຫຍ່ດອກປີນີ້ <laughs> ພັດໂຕນີ້ເດ້ ໂຄລນຄົນແຂນນີ້ເດ້
ຫົວລະ 3 ໂລ ບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດປີນີ້.
ລູກມັນໂຕນີ້
ໃຫ້ລູກມັນເນາະ
ຕິ່ງມັນ ແມ່ມັນ
ແມ່ໃຫຍ່
ສ່ຳຂາເລີຍ
ແມ່ມັນໂຕນີ້ ສ່ຳຂາ
ສ່ຳມາແລ້ວຂາອັນນ້ອຍ ສ່ຳຂານ້ອຍ.
ນີ້ ແບກເອົາຫົວດຽວເມືອ.
ເອີ ຫົວມັນຕົ້ນຄືບໍ່ສ່ຳນະວະ?
ສ່ຳມັນເລີຍ
ສ່ຳບໍ່ແມ່? ນີ້ ໂຕນີ້ພັດບໍ່ໄດ້ຍາວເນາະ ໃຫຍ່ຢູ່ ຫາກບໍ່ຍາວ ມັນສຸດແຕ່ກະລຸກອອກເລີຍ ພັນກັນຍາກ ແຕກ.
ຫົວໃຫຍ່
ໄຄໃນມັນລົມແລ້ວກະແຫ້ງໄວນີ້ເນາະ.
ຫົວມັນບໍ່ໃຫຍ່
<laughs> ບໍ່ ມັນບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ເດ້ນະ. ປັ່ນນີ້ກໍອີກສອງສາມຖ້ຽວພຸ້ນເດ້ນີ້ ສາມເທື່ອປັ່ນ ແຕ່ຊິເບິດ ມັນມີຫຍັງຕາກເລີຍ. ແລ້ວເນາະ ບັດນີ້ກົນຍັງແຕ່ປັ່ນ. ເອົາຕົວໃດ?
ເອົາ ພໍດີເອົາຕົວນີ້ມາໃສ່ຈັ່ງໃດ.
ເອີ ຄືເດ້ ຄືຕຸກກະຕາບໍ່ເດ້ ເດ້ ເດ້
ຂາຕ່ຳຂາສູງຄືກັນໄດ້
ເດ້ ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ນະຄືຄົນນະ ລີນະ ອັນນີ້ຂາໂຕ້ນຂານະ ຂາເດັກນ້ອຍນະ ຄືສ່ຳຂາບັກຈັນນະແມ່ ກະດຸດຢູ່ເນາະ ນ້ອຍ. ກົ້ນກໍຖືວ່າແລ້ວຮຽບຮ້ອຍບັດນີ້ ພານກໍຄືຊິຄັກເນາະ ວືດວືດວືດ ຄ່ອຍຈັບລົງໃຫ້ມັນບາງໆຫັ້ນນະ ອັນໃຫຍ່ໆນະ ບໍ່ຕ້ອງພານໄວດອກແມ່ ບັດນີ້ແມ່ ສຸດທ້າຍນີ້ ຈັ່ງບໍ່ໄດ້ຕາກຫຼາຍມື້ ເຮັດຈັບເອົາມັນໃຫ້ມັນບາງໆເດ້.
ບໍ່ໄດ້ນ້ອຍກໍລຸງລົງເບິດ
<laughs> ວ່າແລ້ວ ເອົາຕົວໃຫຍ່ ຕົວນ້ອຍກໍອັນນັ້ນເດ້ ເທົ່ານັ້ນ.
ເອົາຫົວໃຫຍ່ມັນກໍໄວ້ຈັບ ມາສຸດທ້າຍ. ຕົວນ້ອຍພໍ ໂອ້ຍ.
ນີ້ຈັບຄືນີ້ ເຫງົາມັນຕົວນັ້ນເດ້ເນາະ. ໂອ້ ຕົວນັ້ນ ເຮົາຍົກ ສົງໄສເຮົາຫິ້ວອັນນີ້ແລ້ວ ເຮົາຈັ່ງຊິປວດຂາເລີຍ ມື້ນີ້ປວດແຂ້ງປວດຂາ ມັນ ເພາະວ່າມັນດົກມັນໃຫຍ່ນີ້ເດ້.
ມັນກົດຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ນີ້ບໍ່ລອດ.
ໂອ້ຍ
ແຕ່ມື້ລະໜ້ອຍ
ເຈັບເບິດ.
ก่นคักแล้วคันงัดขึ้นแน่น
เออ มันก็ไวอยู่ มันบ่ได้ขาดเด้
คราวเดียว
เพราะว่ามันบ่ได้ยาวไปไส แล้วก็ มื้อนี้แล้วตะเว็นนะพี่น้อง ก็เลยขนมันใส่รถเมือไว้อยู่บ้านเนาะ แล้วตะเว็นมัน จักสอบบ่ลูกมื้อนี้ 15 15 ว่านี้ 15 ตัวก่อนนะ 18 บ่
มันโลละเท่าไหร่เนี่ย เอาไปขายใช้รักษาบ่ โลละ 10 กีบ